你好，你好，你好吗？早上好，早上好，你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพบกับครูแอปและก็เหล่าซือสโนนะคะ
小朋友们好，我是 Snow 老师。
เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าบ้านแต่ละหลังนั้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้องต่างๆด้วยนะคะ
有哪些房间呢？มีห้องอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้าเราสื่อและเด็กๆอยากทราบเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ โจปะ
ขอต้อนรับเด็กๆและเหล่าสื่อเข้าสู่บ้านของครูแอปค่ะ
โอ้บ้านของคุณครูแอปสวยจังเลยค่ะ你的家很好看哟，可以邀请我们去看看吗？รบกวนช่วยพาเหล่าซือแล้วก็เด็กๆ เที่ยวชมบ้านได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปดูกันทีละห้องเลยนะคะ เรามาเริ่มห้องนี้กันก่อนเลยค่ะ ห้องนี้เรียกว่าห้องนั่งเล่นค่ะ
ห้องนั่งเล่น ภาษาจีน 客厅อีกครั้งนะคะเด็กๆ 客厅
ในห้องนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ นั่นก็คือ โซฟา
沙发
โต๊ะ
桌子
ทีวี
电视
และชั้นวางหนังสือค่ะ
书架什么都有啊，很方便มีครบทุกอย่างเลย สะดวกสบายมากเลยค่ะ
ห้องนั่งเล่นนี้นะคะ เป็นห้องที่เป็นจุดศูนย์กลางของบ้านค่ะ ในแง่ของการใช้งานต่างๆ บางครั้งครูแอปก็จะมานั่งอ่านหนังสือ หรือว่ามานั่งดูทีวีเพลินๆไปด้วยค่ะ
这是什么房间？นี่คือห้องอะไรหรอคะ
ห้องนี้เรียกว่าห้องครัวค่ะ
ห้องครัว ภาษาจีน 厨房อีกครั้งนะคะเด็กๆ 厨房
ห้องครัวมีไว้สำหรับประกอบอาหารนะคะ ในห้องครัวนี้จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ คือ เตาแก๊ส
煤气炉
เตาอบ
烤箱
ไมโครเวฟ
微波炉
ตู้เย็น
冰箱
กระทะ
锅
หม้อ
蒸锅
ซึ่งเราก็จะเอาไว้ใช้ทำอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะ
โต๊ะ桌子
และเก้าอี้เอาไว้สำหรับทานข้าวด้วยค่ะ
เก้าอี้椅子老师经常自己做饭吧คุณครูแอปต้องทำกับข้าวด้วยตัวเองบ่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่หรอกค่ะ คุณครูจะเน้นทำอาหารที่ง่ายๆมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ
走吧ไปกันเลยค่ะ
มาดูห้องนี้กันค่ะ ห้องนี้เรียกว่าห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำภาษาจีน洗手间อีกครั้งนะคะเด็กๆ洗手间
ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องที่ใช้สำหรับทำธุระส่วนตัวค่ะ เช่น อาบน้ำ หรือปัสสาวะค่ะ ในห้องน้ำส่วนใหญ่จะมีอ่างอาบน้ำ
浴缸
ฝักบัว
淋浴
อ่างล้างหน้า
洗脸盆
และโถส้วมเป็นต้นนะคะ
马桶洗手间打扫得很干净啊ครูแอปจะต้องดูแลห้องน้ำเป็นอย่างดีแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าสะอาดน่าใช้มากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆคะ ห้องน้ำของเราอ่ะต้องสะอาดนะคะเด็กๆ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของเราค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายนะคะ คือห้องนอนนั่นเองค่ะ
ห้องนอนภาษาจีนพูดได้ว่า卧室อีกครั้งนะคะเด็กๆ卧室
ห้องนอนเป็นห้องส่วนตัว ซึ่งคนโดยมากใช้นอนในยามกลางคืน หรือใช้พักผ่อนในยามกลางวันค่ะ ในห้องนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ คือ เตียงนอน
床
ตู้เสื้อผ้า
衣柜
โต๊ะเครื่องแป้ง
化妆台看你的房间我就想睡觉了呢หูพอเห็นห้องนอนของครูแอปแล้วเหล่าซืออยากนอนมากๆเลยค่ะ
ก่อนนอนและหลังตื่นนอน เราจะต้องทำความสะอาดและก็เก็บที่นอนให้เป็นระเบียบอยู่เสมอนะคะ
对ถูกต้องแล้วค่ะ
เราก็ได้รู้จักห้องต่างๆกันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ครูแอปก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ว่าแต่เมื่อวานคุณครูได้ให้เด็กๆเตรียมกล่องกระดาษหรือกระดาษลังใช่ไหมคะ เด็กๆเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเตรียมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
现在开始吧 มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมาทำบ้านจากลังกระดาษกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ ลังกระดาษค่ะ แล้วก็ลังกระดาษนะคะ ที่เราจะนำมาตัดเพื่อทำเป็นห้องต่างๆภายในตัวบ้านค่ะ มีกาว แล้วถ้าบ้านของเด็กๆมีกระดาษกาวก็สามารถใช้ได้นะคะเพื่อความแข็งแรงทนทานค่ะ กรรไกรค่ะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เครื่องใช้ในบ้านที่ได้จากใบงานที่คุณครูมอบให้ไปค่ะ ขั้นตอนการสร้างบ้านของเรานะคะ เด็กๆประกอบตัวบ้านเลยค่ะ ดูวิธีของคุณครูนะคะ ตัวบ้านของเราจะต้องมีความแข็งแรงทนทาน ถ้าเด็กๆใช้กระดาษกาวได้คุณครูแนะนำให้ใช้กระดาษกาวนะคะ ในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ เนื่องจากจะต้องใช้กรรไกรด้วยค่ะ อ่าเมื่อตัวบ้านของเราเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆนำลังกระดาษที่ตัดเป็นชิ้นส่วนแล้วนำมากั้นเป็นชั้นค่ะ บ้านของคุณครูจะมีสองชั้น แล้วก็แบ่งเป็นห้องนะคะ นี่ชั้นที่หนึ่งของคุณครูจะมีสองห้อง เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วก็นำมาประกอบเป็นหลังคา และนี่ก็คือบ้านของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำเอาของตกแต่ง นั่นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ ภายในบ้าน นำมาจัดวางตามห้องค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะให้ห้องครัวอยู่ตรงไหน ห้องนอนอยู่ตรงไหน เด็กๆสามารถออกแบบได้เลย เพราะนี่คือบ้านในฝันของเราค่ะ คุณครูจะให้ห้องครัวอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีห้องไว้สำหรับซักผ้าด้วย ส่วนชั้นบนของคุณครูจะเป็นห้องนอน เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือบ้านของคุณครูค่ะ ถ้าเด็กๆอยากตกแต่งเพิ่มเติม เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำกระดาษสีมาแปะ หรือการวาดภาพระบายสีเพิ่มเติมค่ะ และเด็กๆก็จะได้บ้านในฝันของเราแล้ว เย้
และนี่ก็คือบ้านที่สร้างจากกระดาษลังของครูแอปค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ
很好看สวยมากๆเลยค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูแอปก็มีกิจกรรมคืออยากให้เด็กๆสร้างบ้านจากกระดาษลัง และเมื่อเด็กๆสร้างเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายภาพและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เหล่าซือและคุณครูแอปขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ใจเจีย
บ๊ายบาย